ชวบ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะปามาอัปเดตนะครับ หลายคนก็ถามมานะครับ เรื่องทางการเกษตร ดอกก้านมันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ดอกมันหมดไปแล้ว แล้วผมได้เก็บ เมล็ดพันธุ์มันไปแล้วตัว เก็บดอกมันไปแล้วตัว นะครับผม หลายคนถามมา ก็ต้องรอเวลานะครับผม ก็อาจจะเป็นซีซั่นหน้าหรือว่าปีหน้านะครับ คงจะหันดอกมันนะครับผม เพราะว่าพวกนี้เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ ปีหนึ่งจะออกเตื้อหนึ่ง วันนี้ผมจะปามาอัปเดตนะครับ ในสวนนะครับผม ครับ เนื่องจากมีหลายคนหลายท่านนะครับ เปิ้นถามมาย้ำๆนะครับ ก็ต้องทำวิดีโอแบบย้ำๆหน่อยหนึ่งนะครับผม คืออันนี้จะเป็นต้นดอกก้านนะครับผม ที่ผมปลูกปีที่แล้วนะครับผม ก็ต้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับผม ว่ามันจะอุดมสมบูรณ์ได้จะใดนะครับ แล้วก็มีอย่างเหยียบย่ำว่าอันนี้โดนย่ำนะครับผม เป็นตางเตียว มันก็ยังออกนะครับ แสดงว่าหัวมันยังมีอยู่ นะครับ ต่อไปเราก็จะได้เว้นเกิบเว้นตีนนะครับผม ไปตางอื่นบ่ย่ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นของปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วด้วยความบ่ฮู้นะครับผม ผมบ่ได้แกะเมล็ดอย่างที่ผมเคยทำคลิปนะครับ ผมจะเอาใส่เป็นเม็ดแดงๆอั้นเลยนะครับ ใส่หลุม 4-5 เม็ด 4-5 เม็ด มันเลยออกนักขนาดเลยนะครับผม เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะรอหัวมันใหญ่แหมหน่อยหนึ่ง ผมจะย้ายขยายออกไปหลายๆตี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ตี้เนี่ย หลายหัวเลยนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมเลยนะครับผม นี่แหมหลุมหนึ่ง หลายหัวเลยนะครับ หัวมันนะ จะฝังอยู่ในดินนี้ แต่ผมยังบ่ย้ายเตื้อนะครับ รอให้มันใหญ่ก่อน ครับ สำหรับคนที่อยากให้หันดอกนะครับผม ตอนนี้มันบ่มีดอกแล้ว ตอนนี้จะเป็นต้นแบบนี้นะครับ คือต้นแบบนี้ถ้าเป็นต้นอ่อนเนี่ยสามารถกินได้นะครับ ไปใส่แกงหน่อ ใส่อย่างที่ผมทำคลิปแกงหน่อไปนะครับผม ก็จะใช้ตัวนี้ แต่ว่าเอาที่มันอ่อนๆนะครับ ไปใส่แกง มันก็เหมือนดอกก้านนั่นแหละครับ นี่ ดึงออกมาเนี่ย ต้นมันจะเหมือนดอกก้านเลยนะครับ นี่ เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันบ่มีดอกเฉยๆนะครับผม ช่วงดอกมันจะกลิ่นลำกว่า มีรสที่หวานกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาแหมมุมหนึ่งนะครับ แถวนี้นะครับ ก็จะปามาสังเกต ต้นผักกูดนะครับ ที่ผมเอามาปลูกนะครับ มันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มียอดอ่อนตวยนะครับ นี่สำหรับที่ผมได้เอามาปลูกนะครับ ที่ผมเอามาปลูกน้อยโดยสาเหตุอย่าง ต้องศึกษามันก่อนนะครับ ศึกษามันก่อน พวกนี้ก็จะเป็นชุดที่ศึกษามัน อันนี้ยอดอ่อนถ้าเก็บกินมันก็จะเริ่มกินได้แล้ว แต่ว่าฝนเริ่มบ่ตกนะครับ ช่วงนี้มันรู้สึกว่ามันจะแห้งนะครับ ดินจะแห้งแล้ว มันก็เริ่มออกยอดเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ก็พูด อันนี้ก็จะมียอดนะครับ จะเริ่มมียอดหมดแล้วนะครับผม นี่ ผักกูด ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวรอผ่อถ้าฝนบ่ตก ก็จะต้องมีพืชนะครับ บางอย่างนะครับ ตี้จะต้องฮดน้ำ อย่างเช่นตี้ปลูกไปใหม่นะครับ ก็คือ ดอกก้านนะครับผม ตี้เฮาได้เอาลงหลุมไป ครับ อย่างหลุมตี้หันเนี่ย จะเป็นหลุมดอกก้านนะครับผม เป็นหลุมๆ ฮอยขบกนี่นะ หรือว่าฮอยจอบนะครับ ถ้าฝนบ่ตกก็จะต้องมาไล่ฮดน้ำมันนะครับผม แต่ดูๆ แล้วเริ่มมีลมแล้วนะครับ แลงนี้บ่แน่ฝนอาจจะตกนะครับผม ฝนอาจจะตกได้ อันนี้ก็จะเป็นบุกเบียนะครับ ตี้ปลูกไป ติดแล้วนะครับผม ติดแล้ว บ่เหี่ยวแล้ว แต่อี้นี่คือรอดแล้ว มีบางหลุมนะครับ มันอาจจะเหี่ยวๆ นะครับ รอฟื้นตั๋ว ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเอาน้ำมาชุบนะครับผม นี่ก็จะแหมหลุมหนึ่งนะครับผม สำหรับบุกเบีย ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการเอาพืชพันธุ์นะครับ ตี้ผมได้ปลูกแล้วก็ทำคลิปไปนะครับ เอามาอัปเดตนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับผม กิ่งมะนาว ก็ตอนนี้ผมได้ตรวจสอบผ่อแล้วนะครับ ว่าอันตี้เป็นต้นตี้ว่าเอาไปกอบกิ่งนะครับ อันนั้นฮากยังบ่ออก แต่ว่าตี้ผมอัปเดตไปก่อนหนึ่งวิธีนั้นน่ะ ก็เป็นตี้น่าเสียใจนะครับ บ่ติดสักต้นเลยนะครับผมนี่นะ เพราะว่าผมทำคลิปไปนะครับ ผมเกยบอกว่าผมจะเอามาอัปเดตนะครับ ถึงแม้มันจะตาย ผมก็อัปเดตนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเวลาทำคลิปอะหยัง ผมบ่จุนะครับผม ด้วยความจริงใจ เรื่องจริงนะครับผม ตี้ผมเอามาอัปเดตทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะปาไปผ่อบ่าฟักตี้ปลูกใหม่สักกำหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับบ่าฟักเนี่ยปลูก รู้สึกว่าได้ประมาณอาทิตย์หรือเปล่าบ่ฮู้นะครับผม จะถึงหรือเปล่าบ่ฮู้นะครับ ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ มีบางต้นเริ่มออกดอกนะครับ แสดงว่ามันแกดนะครับผม เริ่มแกด มีดอก หรือว่ามันยังบ่แกดก็บ่ฮู้ มันก็เลื้อยขึ้นเรื่อยๆ อยู่นะ แล้วก็ไปผ่อต้นปู๊นนะครับ ครับ สำหรับแถบนี้ผมผ่อนี่มันจะบ่ค่อยแกดนะครับ รู้สึกว่าดินจะดี จะอุดมสมบูรณ์ดีนะ ยอดมันเริ่มขึ้นกลางนะครับ ส่วนต้นนี้น่าจะเป็นบ่าแตงหรือเปล่าบ่ฮู้นะครับ บ่าจี้แม่นบ่าฟักนะครับ มันสดแผดมานี่ต้นก็ขึ้นกลางแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นบ่าฟักเริ่มขึ้นละ ครับ ส่วนแนวนี้นะครับผม จะเป็นแตงแคนตาลูปนะครับ ที่ผมได้อัปเดตไว้นะ ก็ปลูกอยู่บ่กี่หลุมนะครับ ปลูกไว้กิน เนี่ยเริ่มไปเคลียร์แล้วนะครับ เคลียร์ใหญ่แล้ว ดึงเจียเข่าออกห้องเนาะ เคลียร์ขึ้นนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแป่งเคลียร์ขึ้นกลางเลยนะ แต่งแคนตาลูปเคลียร์ขึ้น นะครับ ไปเคลียร์แล้ว ขึ้นเคลียร์ไปแล้วไปบนปุ้นก็มีแล้ว แคนตาลูป สำหรับที่ มันโตจ้าก็มีนะ อันนั้นรู้สึกว่าหลุมนั้นจะโตเร็วหน่อยใหญ่เร็วนะครับ หลุมนี้จะโตจ้าแต่ก็เริ่มไปเคลียร์แล้วเหมือนกันนะครับพอยอด กำลังอุดมสมบูรณ์เลย ครับสำหรับวันนี้ก็เอา หลายอย่างนะครับที่ปลูก ใหม่ๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้พอกันนะครับสำหรับสายเกษตรนะครับ แล้วก็คำถามที่มีมาบางคนบ่เคยหั่นดอกก้านนะครับก็ต้องขอสุมาอภัยตัวเพราะว่า ปีหนึ่งมันออกเตื้อหนึ่งนะครับตอนนี้มันวายไปหมดละ แล้วก็เก็บ ผลผลิตไปแล้วตัวตอนนี้ฝนจะตกนะครับ ลมแห้งดีขนาด สงสัยบ่ได้หดน้ำละเดี๋ยวฝนตกกระจับพอดีนะครับช่วงนี้มันหน้าฝน เอากับมาไล่ ย่างพอนะครับเตียวพอ สังเกตแล้วก็อย่างที่ช่วยมันได้เขาก็ช่วยมันพ่อง นะครับเพื่อการเจริญเติบโตของพืชที่เราปลูกนะครับ สำหรับ ที่ผมเอาใส่ ใน ภาชนะนะครับแล้วเอาหัว เอาเม็ดมันไปไล่ใส่นะครับคือผมจะทำหัวนะครับผม สำหรับคนที่อยากได้หัวไปปลูกนะครับ อนาคตก็จะมีหัว นะครับมีหัว แต่ว่าถ้าเอาหัวไปปลูกข้อดีมันจะได้คือว่าเอาไปปลูกแล้วปุ๊บหัวมันใหญ่แล้วมันมีดอกแล้วนะครับปลูกแล้วก็ได้กินเลย นะครับผมแต่ว่าเอาเม็ดไปปลูกมันต้องรอให้มันใหญ่นะครับบ่ใช่ว่าปลูกปีนี้ก็ได้กินดอกเลยบ่ใช่นะสำหรับ ดอกก้านอาหารเมืองเหนือนะครับวันนี้ก็เอามารวมๆกันไว้นะครับเพราะว่า ผมได้อัปเดตไปหลายอย่างนะครับผมแล้วก็บางคำตอบ ผมก็บ่ได้ตอบนะบางทีคอมเมนต์ มันบ่โผล่ขึ้นมาหรือว่ามันเข้าไปตอบบ่ได้บางทีเรา ก็บ่ได้มีโอกาสตอบนะครับบางทีหันละกดหัวใจไว้แต่ว่ามันตอบบ่ได้ อันนั้นก็เอามาพยายามเอารวบรวมมานะครับจำได้ก็จะเอามาตอบในคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การ ปลูกดอกก้านปลูกผักปลูกอะไรอย่างต่างๆนะครับที่มันรวมกัน ในส่วน พื้นที่เล็กๆแห่งนี้นะครับก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้พอนะครับผม สำหรับ มะนาวนะครับมะนาว ที่ว่ามันตายนะครับก็จะลองพอแหมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับเอาพืชที่ปลูกในสวนนะครับผมมาอัปเดต ว่ามันเจริญเติบโตจะได้พ่องมันก็มีการเจริญเติบโตตามกาลเวลาไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับท้ายนี้กระผมพี่ Nan Neng ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามา กดคอมเมนต์ หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับสาระทางการเกษตรนะครับผมสำหรับกระผมพี่ Nan Neng ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ลิ้นหวานกันหมดละ ขอให้ทุกคนที่ผ่อคลิปนี้อยู่จงฮีม้าก๊าขึ้น โจคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญทางโลกและทางธรรมทุกๆ คนนะครับผม สวัสดีครับ